ขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณา ทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากรและนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง มีความปีติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมใจกันแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ในวันนี้ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมใจสมัครสมานกตัญญูตา และเทิดทูนในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ด้วยสำนึกในพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ทุกๆด้าน ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญ ด้วยน้ำพระราชหฤทัยเปี่ยมล้น ด้วยพระเมตตากรุณา ก่อให้เกิดความสงบร่มเย็นต่อประเทศชาติ และนำมาซึ่งความสุขแก่ประชาชนโดยแท้ ณ มหามงคลสมัย แห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษา พุทธศักราช 2564 นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และราชสรรพสิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลก โปรดอภิบาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญด้วยพระจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสวัสดี พระบุญญาบารมีแผ่ไพศาล ทั่วทิศานุทิศ พระราชประสงค์จงสำฤทธิ์ทุกประการ ทรงเป็นร่มฉัตรปกเกศคุ้มเกล้า ปวงข้าพระพุทธเจ้า และเหล่าพระสงฆ์นิกร ตราบนิจนิรันดร์กาลเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนิสิต วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง